Hello everyone, how are you today? Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูแอมในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ อี พี ที่ สาม นะคะ อี พี ที่ สาม นี้เรายังอยู่ในบทที่ หนึ่ง กันอยู่นะคะ แต่ว่าเราจะเริ่มเรียนวิชาภาษาอังกฤษเป็นประโยคแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนทวนคำศัพท์กันไปใช่ไหมคะ เกี่ยวกับวิชาที่อยู่ในโรงเรียน วันนี้คุณครูจะพามารู้จักกับประโยคที่ว่า คุณชอบวิชาอะไร วิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไรนั่นเองนะคะอ่ะในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเราจะพูดว่า What is your favorite subject? What is your favorite subject? อ่ะวันนี้เราจะมาในหัวข้อนี้ก็คือวิชาที่คุณชอบคือวิชาอะไรนั่นเองนะคะอ่ะถ้าเป็นคุณครูแอม เห็นไหมคะนักเรียนลองเดาดูสิคะ ตรงนี้นักเรียนลองเดาดูสิคะ คิดว่าเป็นวิชาอะไรเอ่ย ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวคุณครูจะพาไปรู้จักประโยคอื่นบ้าง นอกจากคำว่า what is your favorite subject นะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะคะคำศัพท์วันนี้คุณครูขอเสนออ่า vocabulary vocabulary นะคะ แปลว่าคำศัพท์ อ่ะ ทีนี้ เราจะมีคำศัพท์มานำเสนอกันอยู่สี่คำนะคะ เป็นประโยคนะคะคำว่าคำแรกคือคำว่า what what แปลว่าอะไรนะคะ ตรงนี้ meaning นะคะ แปลว่าความหมายนะคะ ต่อไปคำที่สอง is is นะคะ แปลว่าคือนะคะ ที่จริงคำนี้แปลได้เป็นมีอยู่สามคำ แปลได้สามคำนะ เป็นอยู่ คือนะคะ แต่ว่าในประโยคที่เราจะเรียนนี้ความหมายที่ใกล้ที่สุดก็คือคำว่าคือนะคะ ต่อไปคำที่สามนะคะ คือคำว่า favorite favorite แปลว่าชอบ ชื่นชอบ โปรดหรือโปรดปรานนะคะ อยู่ในดวงใจเลยประมาณนี้นะคะ favorite ต่อไป subject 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 แปลว่าวิชานะคะ วิชา วิชาที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป นอกจากจะมีคำศัพท์มานำเสนอแล้ว คุณครูก็จะมี สรรพนามคำสรรพนามที่เราใช้เรียกกันเนี่ยแหละค่ะอ่าเราจะเรียนอยู่สองตัวนะคะอ่าช่องนี้สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน และสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของสิ่งของนะคะอ่ะเราจะเรียนช่องนี้นะคะ ให้นักเรียนดูหน้าตาไว้สรรพนามจะมีอยู่ห้าช่องด้วยกันนะคะสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธาน สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรม สรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของ โดยมีคำนามมาต่อท้าย และก็สรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของที่ไม่มีคำนามมาต่อท้าย แล้วก็อันสุดท้ายคือสรรพนามสะท้อนนะคะ คุณครูจะพามารู้จักอยู่สองตัวคือหนึ่งสรรพนามที่เป็นประธาน แล้วก็สรรพนามที่แสดงความมีเจ้าของโดย มีคำมาต่อท้ายคือช่องนี้นะคะ มีคำมาต่อท้ายเสมออ่ะมาดูกันเลยคำแรกนะคะคำแรกคำแรกคือคำว่า I นะคะ I ก็คือฉันนะคะฉัน ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของนะคะก็คือ my อ่านว่า my แปลว่า ของฉันต่อไปคำที่สองคำว่า you แปลว่าคุณ แสดงความเป็นเจ้าของก็คือ your แปลว่าของคุณต่อไป we แปลว่าพวกเรา ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของก็คือ our our แปลว่าของพวกเราอ่ะต่อไป they พวกเขา แสดงความเป็นเจ้าของก็คือ their their แปลว่าของพวกเขาอ่าต่อไป he แปลว่าเขา ที่เป็นผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ต้องเป็นผู้ชายแล้วก็มีหนึ่งคนก็คืออ่ะพอแสดงความเป็นเจ้าของก็คือ his แปลว่าของเขา อ่ะต่อไป she เป็นประธาน she ก็คือเธอ เธอที่เรียกเป็นผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ เป็นผู้หญิงหนึ่งคน พอแสดงความเป็นเจ้าของก็คือ her ของเธอ อ่ะ ต่อไป it แปลว่ามัน อันนี้เอาไว้เรียกแทนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ใช่ไหมคะ พอเป็นแสดงความเป็นเจ้าของเราเรียกว่า its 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 แปลว่าของมันนะคะอ่ะมันใช้ยังไงอ่ะคุณครูจะพาไปเรียนรู้นะคะอ่ะเขาบอกว่า เขาบอกว่าในแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีคำมาต่อท้ายเสมอใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นคำว่า your คำนี้นะคะ your แปลว่าของ ของคุณอ่ะโดยประโยคนี้ถามว่า what is your favorite subject หมายความว่าอะไร หมายความว่า วิชาที่คุณชอบอะวิชาชื่นชอบของคุณนะคะ คือวิชาอะไรนะคะ จากประโยคนี้จะได้ว่า วิชาที่คุณชอบ วิชาที่คุณชอบอะค่ะ คือ วิชาของคุณที่คุณชอบคือวิชาอะไร อ่า ทีนี้ก็ต้องตอบว่าเขาถามคุณก็คือถามครูแอมใช่ไหมคะครูแอมก็ต้องตอบว่า my แปลว่าของฉัน เนี่ยค่ะ วิชาโปรด วิชาที่ครูแอมชอบเนี่ยค่ะ วิชา ที่ชอบของ วิชาที่ชอบนะคะ วิชาที่ชอบของครูแอม คือ English นะคะ my favorite my favorite subject is English นะคะ วิชาที่ครูแอมชอบก็คือวิชาภาษาอังกฤษนะคะอ่ะต่อไปดูประโยคต่อไปนะคะคุณครูให้ผู้ชายคนนี้นะคะ ชื่อชูก้านะคะครูให้คนนี้ชื่อชูก้าชูก้า อ่าให้ผู้ชายคนนี้ชื่อชูก้าแล้วก็ให้วิชามาวิชาหนึ่งนักเรียนลองเดาดูสิคะว่าคุณครูให้วิชาอะไรมาตรงนี้นะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะ คุณครูจะถามนะคะถามว่า What is his favorite subject? What is his favorite subject ก็คือวิชาที่เขาชอบเนี่ยวิชาโปรดของเขาเนี่ย คือวิชาอะไร ทีนี้ก็ต้องตอบว่า วิชาของเขาเนี่ยวิชาของเขา วิชาของเขา คือ จากรูปแล้วก็คือวิชา math ก็คือคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะก็จะต้องตอบได้ว่า His favorite subject is math. His favorite subject is math. วิชา ที่เขาชอบของเขานั้นนะคือวิชา คณิตศาสตร์นั่นเองอ่ะต่อไปเป็นผู้หญิงบ้าง ผู้หญิงบ้างนะคะ อ่ะผู้หญิงคนนี้คุณครูให้เขาชื่อว่าลินดา นะคะลินดา ทีนี้เขาเป็นผู้หญิงแล้วเป็นผู้หญิงหนึ่งคนด้วยการแสดงความเป็นเจ้าของก็คือคำว่า her นะคะ her ก็คือของเธอนะคะ What is her favorite subject? What is her favorite subject? วิชาโปรดวิชาที่เธอคนเนี้ยชอบอะคือวิชาอะไรนะคะก็ต้องตอบว่า Her favorite subject is science อ่าดูจากรูปตรงนี้แล้วนะคะ science คือวิชาอะไรเอ่ย science คือวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ อ่ะอันนี้คือการแสดงความเป็นเจ้าของหมายความว่าวิชาชอบ ที่ลินดาชอบเนี่ยคือวิชาอะไรนั่นเองทีนี้คุณครูจะ มี homework นะคะหรือ task ภารกิจมอบหมายวันนี้ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่นะคะตอบคำถามหน้าที่สี่ว่าจะใช้ his หรือ her ต้องเลือกให้ถูกนะคะ his ใช้ his หรือ her นักเรียนต้องเลือกใช้ให้ถูกนะคะ his ใช้กับผู้หญิงหรือผู้ชาย her ใช้กับผู้หญิงหรือผู้ชายนั่นเองอ่ะวันนี้ก็สิ้นสุดวิชาภาษาอังกฤษแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ That's all for today. สวัสดีค่ะบ๊ายบาย.